ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำในส่วนของการใช้งาน ตัดต่อวิดีโอใน เครื่อง iPad นะครับ โดยเราใช้ไฟล์จาก ไม่ว่าจะเป็น MacBook หรือว่า นี่คือตัว MacBook นะครับ เป็นไฟล์สำหรับการตัดต่อนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว hard disk พกพานะครับ ที่เชื่อมต่อผ่านตัว อะแดปเตอร์ของ Apple นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็จ่ายไฟล์ไปพร้อมกับเชื่อมต่อข้อมูลได้นะครับ นี่ครับก็คือโปรแกรมตัดต่อ LumaFusion นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นไฟล์ว่างเปล่านะครับ หากเราต้องการนำไฟล์จากตัว hard disk พกพาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อตัว hard disk พกพานะครับ ให้เราไปที่โฟลเดอร์ ไฟล์นะครับ จากนั้นก็เลือกในส่วนของชื่ออุปกรณ์ของเราตัวนี้คือ Ultra Touch นะครับ จากนั้นเราก็เลือกในส่วนของไฟล์ที่เราต้องการตัดต่อนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการกดค้างที่ไฟล์นะครับ เช่นเดือนที่ต้นที่สิบแปดครับ กดค้างนะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของแชร์นะครับ เราก็จะขึ้นมานะครับ ให้เลือกในส่วนของ Share to LumaFusion นะครับ ระบบก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับกำลังเซฟไฟล์ไปยัง โปรแกรม LumaFusion นะครับ เราจะดึงไฟล์จากที่อื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าเราเลือกใช้ในส่วนของ ตัว hard disk พกพานะครับ ซึ่งก็สะดวกในการใช้งานนะครับ ตอนนี้ระบบก็กำลังเซฟไฟล์นะครับ เดี๋ยวไฟล์ก็จะไปอยู่ในโปรแกรม LumaFusion ในส่วนของ Import นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู เราให้เซฟไฟล์เสร็จก่อนครับ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ว่าหากใครใช้แบบ เอส เอส ดี ก็จะเร็วนะครับ ตัวนี้เป็น hard disk ชั้นบนนะครับ นะครับ LumaFusion นะครับ ก็มีตัว ไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เดือนที่ต้นที่สิบแปดนะครับ นะครับ เราก็สามารถที่จะ นำมาตัดต่อได้ตามปกติเลยนะครับ นะครับก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ นะครับเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของการ Export เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของ การใช้ไฟล์จากเครื่อง MacBook โดยการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ โดยใช้คีย์บอร์ดและก็เมาส์ร่วมกันนะครับ ในส่วนของตัว MacBook นะครับ ให้เราเปิดไฟล์ที่เราต้องการตัดต่อนะครับ เราเปิดตัวนี้นะครับ เราเลือกไฟล์ตัวนี้นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือลากแล้วก็ไปวางในส่วนของ Import ของ LumaFusion ใน iPad ได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวรอให้ตัว เก่าอัปโหลดเสร็จสิ้นก่อนนะครับ ครับเรามาดูในส่วนของการลากไฟล์จาก MacBook ไปยัง iPad นะครับ การเชื่อมต่อไร้สายโดยใช้แค่เมาส์และก็คีย์บอร์ดร่วมกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ใช้ ตัวคีย์บอร์ด และ trackpad ของ MacBook นะครับ นะครับ เราแค่ลากวางนะครับ จากนั้นรอ ตัวระบบอัปโหลดนะครับเสร็จแล้วนะครับ เดือนสิบเอ็ดต้นที่สิบเก้านะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ในการตัดต่อตามปกติ นะครับ ใช้ได้ตามปกติเลยนะครับ นะครับไม่ยากนะครับสำหรับการ ที่จะตัดต่อใน iPad โดยใช้ไฟล์จาก hard disk พกพาแล้วก็ไฟล์ในเครื่องของ MacBook นะครับเพราะบางครั้ง หลายคนอาจจะใช้งาน MacBook ในส่วนอื่นนะครับก็ไม่ค่อยมีพื้นที่ว่างหรือว่า ไม่ได้ต่อจอนอกนะครับ ก็ใช้ไฟล์ ไปตัดต่อในเครื่อง iPad ก็ได้นะครับ